ทำกระเป๋าตังค์หาย สรุปก็คือว่าเครื่องมีปัญหาจริงๆนะคะ สุข13ปะล่ะ
ใช้ระยะเวลาทั้งหมด 34 ชั่วโมง รวมทั้งหมดทั้งมวลทริปนี้หนึ่งใช้อยู่ที่
สวัสดีค่ะทุกคนช่อง1nara ค่ะ ตอนนี้นะคะหนึ่งกำลังจะเดินทางไปที่ประเทศอเมริกาค่ะคลิปนี้จะเป็นการไปประเทศอเมริกาคนเดียวนะ ตอนนี้หนึ่งกำลังเดินทางออกจากที่จังหวัดชัยภูมินะคะ โดยรถบัสนะคะเทียนชัยแอร์ทุกคนอยากจะบอกว่าแบบรถอะดีมาก และที่สำคัญก็คือแบบถูกมากเลยอะจากชัยภูมิไปอะค่ะอยู่ที่ 261 บาทนะคะ วันนี้ค่ะหนึ่งจะทำคลิปนะคะ เกี่ยวกับการเดินทางไปที่ประเทศอเมริกาของหนึ่งนะสำหรับคนไหนพี่ๆคนไหนนะคะ ที่อยากรู้ว่า เดินทางไปประเทศอเมริกาเนี่ยหนึ่งขาใช้ระยะเวลานานไหมต้องไปตรงไหนบ้างต้องใช้เงินเท่าไหร่นะคะ คลิปนี้หนึ่งจะโชว์ทุกคนเองหนึ่งจะเริ่มคำนวณตั้งแต่ที่นี่นะก็คือ 261 บาทไปที่สุวรรณภูมิเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวยังไงเจอกันอีกทีที่สุวรรณภูมินะคะทุกคน
ตอนนี้หนึ่งก็มาถึงที่หมอชิตเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็มีพี่เขามาพาไปขึ้นแท็กซี่นะ แล้วหนึ่งยังไม่ได้ถามราคาว่าเท่าไหร่อะค่ะทุกคน
ตอนนี้เราก็อยู่บนแท็กซี่เรียบร้อยแล้วนะคะกำลังจะเดินทางไปที่สุวรรณภูมินะคะ ใช้ระยะเวลาประมาณ 30 นาทีค่ะทุกคน
ทุกคนคะ ตอนนี้หนึ่งก็มาถึงที่สนามบินสุวรรณภูมิไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนเชื่อปะว่าค่าใช้จ่ายอะค่าแท็กซี่อะ700 บาทค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่าถ้ามาถึงที่สนามบินต้องทำยังไงต่อนะคะ นี่ทุกคนเราก็จะมาดูที่ตรงนี้เลย ที่เขียนว่าเครื่องบินขาออกนะคะ เราก็จะดูเวลากันนะ ของหนึ่งอะเครื่องหนึ่งอะจะ land อยู่ที่ ทุ่มครึ่งนะคะ ก็นั่นเลยที่หนึ่งเห็นไหมคะโดฮา QR 841 M เราก็จะต้องไปที่ ช่อง M นะคะ เพื่อทำการเช็คอินนะ ตอนนี้หนึ่งก็อยู่ที่ช่อง M เรียบร้อยแล้วค่ะ M ก็จะอยู่ข้างหลังหนึ่งตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวพอจะเปิดเช็คอินเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะเดินไปตรงนั้นเลยนะซึ่งก็จะมีเวลาบอกนะว่าเปิดเช็คอินประมาณเท่าไหร่ ส่วนใหญ่แล้วต่างประเทศจะอยู่ที่ 2-3 ชั่วโมงนะทุกคนสำหรับท่านไหนนะที่ไม่ได้เตรียมเงินมาหรือไม่ได้แลกมานะคะ ก็สามารถลงไปแลกได้ที่ชั้นล่างนะ ก็คือจะมีหลายธนาคารเลย แล้วก็จะมีแบบเอกชนด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ให้เราได้แลกเงินตาม rate ต่างๆนะคะ อย่างหนึ่งเนี่ยหนึ่งก็จะมีบัตรเขาเรียกว่าบัตร Planet Card ของตัว SCB ไทยพาณิชย์อะค่ะทุกคนก็คือเติมเงินเข้าไปในนั้นนะแล้วก็สามารถรูดใช้บัตรได้เหมือนบัตรเดบิตนะคะทุกคน rate เงินก็ถือว่าถูกมาก ตอนนี้หนึ่งไปอเมริกา rate อยู่ที่ 33.43 แล้วหนึ่งว่าจะลงไปดูข้างล่างว่าข้างล่างจะเป็น rate เท่าไหร่นะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวลงไปดูข้างล่างกันจ้า สรุปว่าหนึ่งก็ลงไปแลกเงินนะคะ ที่ซูเปอร์ริชข้างล่างนะคะ rate ตอนนี้ค่ะอยู่ที่ 13.50 นะสำหรับเงินดอลลาร์ อันนี้อัปเดตล่าสุดเดือนมกรานะคะ ตัวเงินดอลลาร์มันขึ้นลงขึ้นลงนะ จะเป็นแบบจุดศูนย์ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ทุกคนก็ต้องแบบดูดีๆนะ คือถ้าสมมติว่าเราไปแลกเงินนะคะ เราจะต้องดูช่องที่ sell นะ ไม่ใช่ดูช่องที่ buy นะคะ buy สำหรับธนาคาร sell เนี่ยคือสำหรับเรานะ ก็แนะนำให้ทุกคนมีทั้ง credit card debit card แล้วก็ตัว cash ทั้ง 3 อย่างเอาไปได้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวรอเครื่องขึ้นนะ วันนี้เพื่อนจะมาส่งเยอะเลยค่ะทุกคน กล้อง บ๊ายบาย ประมาณเกือบ 5 โมงนะคะ ก็หนึ่งก็จะมาเช็คอินนะ เดี๋ยวยังไงไปดูกันว่าเขาจะให้เอกสารอะไรบ้างนะคะ เช็คอินเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวหนึ่งอะค่ะจะไปเข้า gate กันนะคะ ก็เวลา boarding pass เนี่ยจะอยู่ที่ 6 โมงครึ่งนะคะ 18:30 นาทีเอกสารที่ใช้ในการเช็คอินนะคะ ก็จะมีเป็นพาสปอร์ตนะคะ แล้วก็สำหรับคนไหนเนี่ยที่เช็คอินออนไลน์มาก็ใช้พาสปอร์ตเหมือนกัน แต่ก็ระยะเวลาก็คือจะเร็วกว่า แล้วก็แยกอยู่ในอีกช่องหนึ่งนะคะสำหรับคนที่จะเดินทางในช่วงนี้นะ หนึ่งแนะนำว่าให้ดูในแต่ละประเทศเนาะว่าแบบเขาต้องการเอกสารอะไรบ้างเนาะ บางประเทศอาจจะต้องใช้ผล ตรวจโควิด หรือบางประเทศอาจจะเป็นใช้แบบ ผลการรับวัคซีนเรียบร้อยแล้วนะคะ ยังไงก็เช็คดูก่อนนะคะ โทรสอบถามสายการบินก่อนบินก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราไป gate กันเลยค่ะ
นี่นะคะทางขึ้นไปข้างบนเข้า gate ของเรานะคะสำหรับคนที่เดินทางเป็นครั้งแรกนะ ก็จะแยกกันนะคะ ระหว่างขาออกนอกประเทศกับในประเทศนะ ในประเทศจะอยู่ด้านซ้ายมือฝั่งนู้น แต่ถ้าออกประเทศก็คือจะอยู่ฝั่งนี้นะคะ ทุกคนก็เตรียมพาสปอร์ตให้เรียบร้อยแล้วก็ไปยื่นกันเลยค่ะ ไปฮะทุกคนต่อแถวได้แล้วค่ะ
ก็เดี๋ยวจุดหมายแรกที่หนึ่งจะไปก็คือหยุดที่โดฮานะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะเจอกันอีกทีที่โดฮานะ ประมาณ 4 ทุ่มครึ่งแล้วก็จะพักเครื่องอยู่ที่นู่นนะคะ 3 ชั่วโมงครึ่งนะ แล้วก็จะต่อเครื่องไปที่ JFK ที่นิวยอร์กนะคะ
ตอนนี้หนึ่งก็ขึ้นมาอยู่บนเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ สายการบินก็แบบให้เยอะนะ มีหูฟังด้วยทุกคน มีหมอน มีผ้าห่ม ใช้ระยะเวลาประมาณ 4-5 ชั่วโมงนะคะ ทุกคนไปที่โดฮากาตาร์นะ แล้วเดี๋ยวเจอกันค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ที่ Hamad International Airport แล้วนะคะ ที่เมืองโดฮาประเทศกาตาร์ค่ะ ตอนแรกหนึ่งเข้าใจว่าเราจะมาถึงที่นี่อะค่ะ ประมาณ 4 ทุ่ม 55 นะที่หนึ่งบอกที่บ้านไว้นะคะ แต่ก็คือว่า 4 ทุ่ม 55 เนี่ย คือเป็นเวลาของที่นี่นะคะทุกคน แต่ตอนนี้ที่เมืองไทยอะค่ะ จะอยู่ที่ประมาณตี 2นะคะ เดี๋ยวเราจะ transfer ไปที่นิวยอร์กนะคะ เขาบอกว่าสนามบินที่เนี่ยเป็นสนามบินที่ดีที่สุดนะ ดีที่สุดในโลก 2 ปีซ้อนตั้งแต่ปี 2021 แล้วก็ 2022 นะคะทุกคน เดี๋ยวหนึ่งพาไปดูว่าเป็นยังไงนะ
Yeah ทุกคนและนี่ก็คือน้องหมีแบร์นะคะ ที่เหมือนเป็นสัญลักษณ์ของที่โดฮานะ ถ้าทุกคนมาทุกคนจะต้องมาถ่ายรูปกับที่นี่นะคะ ว้าว สวยมาก ที่เนี่ยค่ะ ออกแบบอะเป็นแบบสไตล์โอเอซิสหรือทะเลทรายนะคะทุกคน
ทุกคนคะ ตอนนี้หนึ่งอะเข้ามาใน gate แล้วนะ ก็คือ boarding time ตี 1:45 เนาะ เครื่องก็คือจะออกตี 2:35 นาทีนะคะ ทุกคนคือหนึ่งมีเรื่องพีคจะเล่าให้ฟังเว้ยหนึ่งอะ ทำกระเป๋าตังค์หาย ซึ่งหนึ่งไม่รู้ว่ามันหายที่เมืองไทย หรือว่ามันหายตอนที่หนึ่งเข้าห้องน้ำซึ่งหนึ่งกลับไปดูอะมันไม่มีแล้ว คือแบบ โอ๊ยมันเป็นอะไรที่แบบ fail มากเลยอะเหมือนจะร้องไห้แต่มันร้องไม่ออกอะค่ะทุกคนไม่รู้ว่ามันแบบมันหายที่ไหนอะแต่ดีที่หนึ่งอะเก็บเงินไว้ในแบบในแอปมากกว่าเนาะมันก็เลยแบบเออไม่ได้อะไรแต่คือมันมีบัตรเครดิต2ใบที่มันอยู่ในนั้นเนาะ ก็เลยแบบเออให้คุณแม่โทรอายัดให้เรียบร้อยแล้วอย่างเงี้ยนะคะมาสรุปค่าใช้จ่ายกันนะทุกคนไปที่สนามบินสุวรรณภูมิใช่ไหมเสียค่าข้าวไปแค่50 บาทแล้วก็ค่าน้ำอีก50 บาทเป็น100แล้วนะที่โดฮาเนี่ยหนึ่งพยายามจะใช้เงินแต่ใช้ไม่ได้นะเพราะว่าบัตรหนึ่งอะไม่มีแล้วก็อินเทอร์เน็ตอะก็คือใช้ไม่ได้ค่ะทุกคนก็เลยไม่ได้เสียอะไรนะคะเดี๋ยวเราไปกินข้าวบนเครื่องนะทุกคนเดี๋ยวเจอกันอีกทีที่นิวยอร์กนะคะ JFK Airport นะหนึ่งจะมีเวลา transit เครื่องอะค่ะอยู่ที่1ชั่วโมงกับอีก30นาทีนะมาดูกันว่าหนึ่งจะได้วิ่งหรือเปล่านะทุกคน อาหารมาอีกแล้วจ้าทุกคน
เห็นไหมเห็นเกรดไหม43 ในนี้แต่อ่านไม่ชัวร์ถ้ามันไม่มีเกรดให้อะค่ะ มาดูตรงนี้นะ ว่าแบบ gate เราอยู่ที่ไหนเห็นของหนึ่งปะ AA 3ไป gate ที่ 43 เลยค่ะ ไปค่ะทุกคน โห ตอนนี้9โมง56นาทีนะ ว้าว boarding time 10โมงนะคะ แต่คิดว่าน่าจะทันนะทุกคนไปกันเลย
เฮ้ยทุกคนหนึ่งชอบอ่ะไอเนี้ยมันจะหมุนด้วยนะดูดิเนี่ย ดูดิ แบบก้นใครก้นมันนะแล้วก็จะฝัชอัตโนมัติเฮ้ยยังดีเลยอ่ะอันนี้มันไม่น่าฝัดเพราะมันไม่มีอะไรนะทุกคนในที่สุดหนึ่งก็ทำสำเร็จนะคะหนึ่งมาที่ gate ทันพอดีนะ9:59 นาทีแล้วตอนนี้ gate ก็เปิดแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะไปที่ LA ลง LAX แล้วก็จะต่อเครื่องไปที่ Boise Idaho นะคะซึ่งคุณแม่หนึ่งอ่ะไปรอรับเรียบร้อยแล้ว คนกว่าจะมาถึงนะ โอ้เหนื่อยมาก
ไปที่ข้างตรงนี้ได้ค่ะครั้งแรกมาอเมริกา
แล้วได้นั่งติดหน้าต่างที่ผ่านมานั่งแต่ตรงกลางจ้า
So we are going to ask you to take your belongings and deplane into the gate area. We're going to stand by for an equipment change for new airplane.
สรุปก็คือว่าเครื่องมีปัญหาจริงๆนะคะ เราจะต้องเปลี่ยนเครื่องนะ เราไปอยู่ที่ gate แต่เขาจะแจ้งอีกทีว่า gate ไหนนะทุกคน <sighs> ศุกร์13ปะล่ะ สรุปว่าเปลี่ยนเครื่องนะคะทุกคน ย้ายมาที่ gate 45 นะ จาก gate 43 เครื่องจะขึ้นอีกทีประมาณ 11:45 ถึงเที่ยงเนาะ เป็นทริปที่แบบอลมุนชลมุนมากเลยอะเราถึงที่สนามบิน LAX แล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเรากำลังจะไปเอากระเป๋ากันค่ะ
ไปถามในสนามบินมาแล้วว่าแบบหนึ่งสามารถไปเช็คอินได้ที่ไหนนะคะ เพราะว่าเหมือน flight ที่เราออกมาเป็น flight ขาออกเนาะเขาก็เลยบอกหนึ่งว่าให้หนึ่งเดินไปที่Terminal 1 นะ ซึ่งไกลมากหนึ่งว่า 2 กิโลได้แล้วอะสนามบิน LAX คือใหญ่อะทุกคน
ขึ้นไปชั้น 2 เพื่อไปเช็คอินนะคะ ถามพี่เขามาเมื่อสักครู่นี้นะคะ
Wow, here we go.
Alright, Los Angeles to Las Vegas and Las Vegas to Boise. Check bag, get boarding pass. หนึ่งมั่วนะทุกคนไม่รู้ถูกเปล่า Two bag, right, and one carry on. เราก็ไปเอาอันนี้ เราไปติดแท็กแล้วเราก็เอากระเป๋าไปวาง เฮ้ยทุกคนมันสะดวกมาก เห็นปะคะ อันนี้มันไหลออกมาเองปะเฮ้ยเลิศอ่ะ นอกจากมีนี้แล้วก็มีตั๋วนี้ด้วยค่ะ สองขา ทุกคนหนึ่งทำเองหนึ่งเก่งปะ
Yes, I'm from Thailand.
Oh,
Yeah, this is the first time alone here. And
Oh, really?
Yeah.
How are you gonna stay?
Yeah, in Idaho. My parents there.
Oh,
<laughs> That's why.
Glad you're here.
Oh,
12B, right down the hallway.
Okay, 12B. All right.
All right, thank you, miss.
Thank you so much.
ตอนนี้หนึ่งมาที่ gate แล้วนะคะ จะไป Boise แล้ว LAX to Boise นะคะ เพิ่งลงเครื่องจาก Los Angeles มา Las Vegas เมื่อสักครู่แล้วก็เดินต่อเลยค่ะทุกคน ถึงเวลา boarding time พอดีเป๊ะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะไปขึ้นเครื่องแล้วนะ บ๊ายบายเดี๋ยวเราไปเอากระเป๋ากันก่อนนะ แม่หนึ่งน่าจะมาถึงแล้วแหละ ฝนตกด้วยทุกคน หนาวมาก มาถึงแล้วค่ะ หนาวมากอะ
กระเป๋าอะไรมาเยอะจัง
ฮัลโหล เราจะขับจากนี่ไปบ้านกี่นาที
33 นาที
33 นาที
อันนี้ไม่ขึ้นไฮเวย์ไง
โอเคโอ้อันนี้ฝนตกใช่ไหม ไม่ใช่อะไรใช่ไหม
ไม่ใช่แดด
<laughs> แม่
ตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้วนะคะทุกคน น้องหนึ่งจะทำ papaya สลัดให้กินนะคะ แล้วก็แม่ทำผัดไทยไว้รอค่ะทุกคน เอาเป็นว่าวันนี้เดี๋ยวเราจบคลิปกันแค่นี้นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้หนึ่งจะมารีวิวทั้งหมดทั้งมวลนะทุกคนที่นั่งเครื่องบินมานะบ๊ายบาย ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ มาค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้เรามาสรุปค่าใช้จ่ายกันค่ะ หลังจากที่เมื่อคืนเนี่ย พอหนึ่งกลับมาถึงแล้วหนึ่งไม่มีแรงเลยนะทุกคน คือมันเหนื่อยมาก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 นะหนึ่งเดินทางอะค่ะ จากที่สนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยมาที่เนี่ยใช้ระยะเวลาทั้งหมด 34 ชั่วโมงค่ะทุกคน คือมันเป็นการเดินทางที่ยาวนานที่สุดแล้วอะในชีวิตของหนึ่งอะค่าใช้จ่ายทั้งหมดในการเดินทางมาที่อเมริกานั้น เบ็ดเสร็จจะอยู่ที่เท่าไหร่เดี๋ยวเรามาคำนวณกันค่ะ เริ่มต้นจากที่ 1 ซื้อตั๋วมาที่ประเทศอเมริกานะ ทั้งหมด 2 ใบ ก็คือใบแรกเนี่ยเดินทางจากที่กรุงเทพมหานครมาที่ลอสแอนเจลิสนะคะแคลิฟอร์เนีย ใบแรกเนี่ยจะอยู่ที่ 20,100 บาท อันนี้หนึ่งอาจจะคิดตามราคาที่บัตรเครดิตหนึ่งอ่ะตัดเนาะ rate 1 ดอลลาร์จะอยู่ที่ 34 บาทนะคะทุกคน แล้วก็ใบที่ 2 1 ซื้อจากตัวลอสแอนเจลิสแคลิฟอร์เนียเนี่ยมาที่บอยซีไอดาโฮจะเป็นเงินอยู่ที่ 8,500 บาท จากนั้นนะ 1 ก็มีการซื้อประกันการเดินทางมาด้วยนะคะทุกคนอยู่ที่ 2,533 บาทนะคะ คือหนึ่งอะอยากจะแนะนำทุกท่านเนาะที่เวลาเราเดินทางไปต่างประเทศนะคะ โดยเฉพาะประเทศอเมริกาเนี่ยค่าใช้จ่ายในการเข้าโรงพยาบาลหรือการรักษาเนี่ยมันแพงมากๆเลยนะคะทุกคน นั่นเป็นเหตุผลที่ว่าคนอเมริกาทำไมแบบต้องแข็งแรงตลอดเวลานะทุกคน หนึ่งแนะนำอยากให้ทุกคนนะซื้อประกันที่ครอบคลุมการเดินทางแล้วก็ครอบคลุมประกันชีวิตครอบคลุมค่าใช้จ่ายในการรักษาโรงพยาบาลนะ ไม่ว่าจะเป็น delay เครื่องของหายระหว่างเดินทางอาจจะเกิดอุบัติเหตุนะคะทุกคนค่าใช้จ่ายในโรงพยาบาลที่สามารถเบิกได้ตามจริงนะ แล้วก็มีค่าอะไรอีก ค่าเดินทางจากที่จังหวัดชัยภูมิมาที่สนามบินสุวรรณภูมิอยู่ที่ 261 บาท ค่าแท็กซี่จากหมอชิดมาที่สุวรรณภูมิอีก 700 ตอนที่ 1 อยู่ที่สนามบินนะคะ ทุกสนามบิน 1 ได้ใช้จ่ายแค่ครั้งเดียวตอนที่อยู่ที่สุวรรณภูมินะ ค่าข้าว 50 ค่าขนมอีก 50 บาท เป็น 100 บาท รวมทั้งหมดทั้งมวลทริปนี้ 1 ใช้อยู่ที่ 32,194 บาทค่ะ เย้จุดประสงค์ของการทำคลิปนี้ของหนึ่งนะคะทุกคนคือหนึ่งอะอยากให้หลายๆท่านนะคะที่มีความฝันว่าอยากมาเที่ยวที่ประเทศอเมริกาค่ะลองแบบคำนวณค่าใช้จ่ายกันดูนะว่าถ้าประมาณเนี้ยเราอะเก็บเงินยังไงนะเราพอไหวไหม
แล้วก็เราจะต้องมีค่าใช้จ่ายส่วนอื่นอีกเท่าไหร่ที่เราจะต้องเตรียมนะคะmanage ดูนะ บางคนอาจจะได้ราคาที่ถูกกว่านี้ ถ้าซื้อตั๋วเร็วกว่านี้นะ หรือบางคนอาจจะได้ราคาที่แพงกว่านี้ แต่ระยะเวลาในการเดินทางน่ะอาจจะสั้นกว่านะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะคะ ที่ได้ดูคลิปนี้นะคะ คนไหนที่ยังไม่ได้ Subscribe นะคะ หนึ่งฝากติดตามช่องของหนึ่งด้วยนะคะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คอมเมนต์คุยกันได้นะคะหนึ่งจะตอบทุกท่านเลยนะคะ ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากๆนะคะ ที่รับชมกันค่ะ เดี๋ยวยังไงหนึ่งจะทำคลิปเพิ่มเติมขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้พอแค่นี้นะทุกคน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ